สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านกลับอีกหนึ่งคลิปนะครับในช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของ FC ทุกคนทุกท่าน เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งนะว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือ รับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับและที่สำคัญผมไม่สนับสนุนการพนัน ทุกประเภทนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับผมเนาะ ตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลนะครับการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเรานะครับ ก็คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เลข มงคลนะครับของลาวพัฒนา นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนา5 6ประจำวันที่6เนาะนะครับประจำวันที่6อันนี้ก็เป็นของวันที่4นะครับซึ่งผมทำไว้นะครับเขาเลื่อนเขางดนะครับงดวันที่2ก็เลยมาใช้เป็นวันที่4นะครับใช้ชุดนี้ก็มาตามนัดกันอยู่นะครับผมให้อยู่2แบบนะครับ ดับกับเด่นแล้วก็ประกบคู่ นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับมาดูกัน มาตรวจผลกันผลก็คือนะครับ5 5 3นะครับ9 6 8 5 5 3 9 6 8นะครับผมให้เลขดับครับดับหลักพันดับ6ครับออก3หลักร้อยผมให้ดับ6กับ4นะครับออก9อันนี้ดับอยู่2ตัวนะครับงวดที่แล้วหลักร้อยดับ ไม่อยู่เป็นตัวหนึ่งงวดนี้ดับอยู่หมดแก้คืนนะครับหลัก10ครับ ผมให้ดับ6ออก6อันนี้ผิด นะครับ หลังจากที่เข้ามาหลายงวดนะครับสำหรับหลัก10นะครับหลักหน่วยผมให้ดับ6อีกมา8นะครับ ก็สำหรับเลขดับนะครับก็พลาดไปแค่ตำแหน่งเดียวตัวเดียว นะครับผมเนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวเด่นครับตัวเด่น8หนักๆเลยครับ8ตัวเดียวครับเรียบร้อย มาตามนัด นะครับ8ผมไม่ได้ประกบ8 6เพราะมันติดดับ <laughs> นะครับนี่แหละ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับงวดที่เขาเข้านะครับก็ ยินดีด้วยนะครับแต่งวดที่มันหลุดนะครับก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นเลขมงคลนะไม่ใช่เลขสูตรนะเข้าใจตามนี้นะครับทุกคนทุกท่านเนาะ8มาตามนัดตัวเดียว ยังไม่พลาดนะครับส่วนงวดที่แล้วนะครับให้4ตัวมา3ตัวเกือบแตก4ตัววันนี้ตัวเด่นกลับมาเหมือนเดิมนะครับตัวเด่นตัวเดียวนี่ นะครับดูจะไหลไหมนะครับจะไหลไหม ของวันที่6มาดูกันนะครับ ผมก็จะให้เหมือนเดิมนะครับดับ พันร้อยสิบและหน่วยนะครับมีหลักร้อยเท่านั้นที่ให้2ตัวนะครับนอกนั้นหลักละ1ตัว และสำหรับใครนะครับที่เอาตัวเลขผมไปทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วนะครับมันไม่สมดั่งใจนะครับที่คุณคิดไว้นะครับ ก็ อยู่ที่วิจารณญาณ นะครับผมไม่ได้บังคับใครนะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะนี่มันคือเลขมงคลนะครับก็ขอให้คนที่ ก็ขอให้ สำหรับคนที่คิดดีนะครับกับทาง เลขครูนี้นะครับเลขมงคลนี้มีโชคมีชัยแล้วกันนะครับ บางคนก็จะบอกว่าไหนล่ะอะไรมันก็จะมีประจำนะครับผมก็จะบอกไว้ก่อนแบบนี้แหละนะครับ มาดูดับหลักพันนะครับ1นะครับ หลักร้อยดูนะผมจะลงจะทำ2ตัวอีก0กับ1ถ้าใครชอบเลข0กับเลข1นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับอย่าให้ตัวเลขที่ผมทำเนี่ยไปตัดความมั่นใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้บอกว่าให้ไปทำอะไรเนาะ 6หลักหน่วย0นะครับมาดูของเด่นครับทีนี้ เล็งที่เด่นนะครับเหมือนเดิมเล็งที่เด่นนะครับ9ครับผม3นะครับ9กับ3 9 3 7 4ตัวมี9 3 7 5ตัวเดียวนะครับเลข9ครับ สายวัดใจตัวเดียวเลยเลข9นะครับไม่ต้องไปสนดงสนดับเลยนะครับเลข9 92 93 97 95 37 35 ปึ๊บปึ๊บโอเค นะครับ3ตัว3 4 5 3 5 9 3 5 7 9 5 7 4 5 7นะครับ ก็โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับ การวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่6นะครับพฤษภาคมปี65นะครับเด่นส่วนเด่นดับส่วนดับนะครับใครชอบเลขเด่นนะครับพิจารณาตามนั้นใครชอบเลขดับพิจารณาตามนั้นนะครับผมไม่ได้การันตีไม่ได้ฟันธงใดทั้งสิ้นเพียงแต่ให้นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับมาไม่มาอันนี้ผมไม่อาจทราบได้เป็นเรื่องของอนาคต นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ